พา แม่น้ำเมยคนงามครับ มาเดินชมป่าสักหน่อยวันนี้มาเที่ยวป่าครับ รอบๆครับนู่นครับป่าฝั่งที่แม่เมยอยู่ เราเปลี่ยนครับทีนี้ เราจะมาอยู่เขากันเลยวันนี้มาเที่ยวภูเขากัน ให้กินหญ้าสักประมาณเที่ยงเราก็จะกลับแล้ว นี่ก็เวลาประมาณสัก เท่าไหร่เนาะ10 โมงหน่อยๆครับผม 10 โมง 12นี่อยู่กันหลายเชือกครับมีแม่น้ำเมย มีแม่ดวงแก้วแล้วก็มีน้องพรรษาด้วยครับวันนี้ ขอพากันไปก่อนแล้วครับอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับเดี๋ยวเราก็ค่อยไป ตอนนี้เราต้องข้ามน้ำด้วย เราพกเชือกมาด้วยครับวันนี้เอาเชือกมาด้วย เพื่อที่ให้แม่น้ำเมยได้อยู่ ที่ที่เป็นส่วนตัวที่ที่ไม่มีบุคคลครับ ให้แกได้อยู่เชือกเดียวให้แกได้ผ่อนคลาย พอแกได้เดินได้เล่นบ้างครับ วันนี้เราจะตามใจครับเส้นทางลงไปครับผม ลงไปในแอ่งน้ำ น้ำในป่าในเขาจะเย็นกว่าน้ำปกติครับ และแม่เมยจะกินน้ำได้เยอะมาก ไป นี่ครับเส้นทางลง แป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่ นี่ครับเส้นทางลงครับผม แม่เมยเป็นช้างที่เก่งมากๆเลยครับ เดินลงได้เดินขึ้นเองได้ไม่ธรรมดาจริงๆ ถามว่าไม้อะไร ไม้หวายครับนี่อันนี้คือไม้หวาย กันไว้เผื่อเรา เจอจุดไม่พึงประสงค์ครับผม โอเคครับนี่ก็ เกือบลงถึงแอ่งน้ำแล้ว มันเป็นทางน้ำผ่านครับ กล้องจะ ตะคุกตะไลนะครับมีแต่หนามครับหนามเต็มไปหมด นี่ครับทางน้ำ แม่เมยชอบกินน้ำแบบนี้เอามากๆเลยครับ เพราะว่ามันเย็น นี่นะครับรอบๆไป โอเคครับ
จะลงอะไร
ฮะ
จะลงอะไร
นี่ดิ
จะลงอะไร
จาก โอเคครับอันนี้ก็น้องมอสครับผม
ครับ สร้างขออยู่มุมบุญเด้อ
ไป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 ทำไม
ไปมุมบุญเลย
ไปทำไมไปทำไม
สร้างกันหน้าอยู่มุมบุญครับตอนนี้ก็สิพาแม่นเมยไปผูกแล้วครับ นี่ออกนอกบ้านแน่วันนี้อยู่แต่ในบ้านหลาย เอาผูกอยู่เขาครับผม งาลายครับ ของโอ้มันหลายหมอง
ต้นกลางนี่มันปลูกกัน
ไป บ่รู้ยังมาเบิ่ง ผม ตอนนี้เอาออกมากันก็มีอยู่3ตัวนะครับมีน้ำเมยดวงแก้วแล้วก็น้องพรรษาด้วยครับ ฮะ บ่ไปต้นม่วงก็ได้ อู้น้องพรรษาอยู่ไกลผมครับปากต้นม่วงไปอีกครับผม อันนี้ก็ให้แม่น้ำเมยปลูกอยู่ต้นม่วงนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศทั้งเขา ถ้าสร้างเข้าผูกใส่แบบหญ้ามีดอกไว้มีเด้อครับสร้างเข้ามันสิบ่ท้องอืดครับผม เพราะว่าแม่น้ำเมยนี่ท้องอืดไว้หญ้าอ่อนบ่ได้ ต้องผูกใส่หญ้าแก่ๆครับ
ห้อยรถไฟ เขามา ห้อยรถเขามาได้
นี่ รถมาได้อยู่
ฮะ เอารถปิกอัพเขามาได้เขาคือบ่เอาปิกอัพเข้าเขามา ไล่อยู่นี้เลยแล้ว เอาไล่นี้เลยแล้ว ผมจะไปอย่างนี้เบิ่งทางรถเขามาได้ไล่นี้เลยแล้ว
นี่ครับเสียให้แม่น้ำเมยผูกใส่ต้นม่วงนะครับ อันนี้ก็ น้องภาษาครับผม
สวัสดีครับผม
มีม่ามกัน3ตัวครับ
รับโอโม่เนี่ยมาสิง เป็นตมหอยเรือซื้อกระเงาลำ
นี่นะครับ ปลูกใส่ห่มนี่แหละ งานฮ้อนแล้วก็เขาห่มตัว งามเที่ยงห้องกับสิพาไปกินน้ำอยู่คลองนะครับ โอ้น้องมันซา เส้นตะหลังครับ หญ้าสูงก็สร้างแล้ว แม่น้ำเมยมาหอกกับสีขี่ใส่แล้วครับ ประเดิมไว้ก่อน พอแล้ว เงาโพด
ไปโหลดย่ายไปเลย ไปหาเล่นไป
อันนี้คือผูกเสียกไว้แล้วครับ
ก็โอเคครับผม ตอนนี้ก็5 โมงแล้วเราก็ได้เวลาพาแม่น้ำเมยกลับแล้วครับ ดูแม่น้ำเมยแกเดินขึ้นเขา ไม่ห่วงคนเดินตามหลังเลย ดูครับเส้นทาง ขึ้นมาได้ยังไง เก่งเกิน ดูครับ โอเคครับเราก็คอยลุ้นไปพร้อมกันตอนนี้แม่น้ำเมยกำลังพักขาอยู่ครับ กำลังกินหญ้าอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าควานที่เดินตามหลัง ว่าขนาดไหน โอเคครับ ไปดูกันเลยก็โอเคครับก็จะประมาณนี้ เหงื่อท่วม แต่แม่น้ำเมยเรา ผมเดินได้ครึ่งทางแล้ว แต่อย่างชันเลยครับ สุดยอดเลย ทั้งสูง ทั้งชันสุดยอด แม่เมยเก่งมาก โอเคครับเราไปดูแม่น้ำเมยต่อโอเคครับไปกัน นะครับผม ยืนพักอยู่ครับ อย่าไปเอาไก่ไปนั่นยาย ดินแห่งดินอ่อนน้ำ ดูครับแกเดินขึ้นไป แกทำขั้นบันไดเองเลย เดินเหยียบเป็นขั้นบันไดไว้ นะครับผม ยืนพักอยู่ครับ อย่าไปเอาไก่ไปนั่นยาย ดินแห่งดินอ่อนน้ำ ดูครับแกเดินขึ้นไป แกทำขั้นบันไดเองเลย เดินเหยียบเป็นขั้นบันไดไว้ นะครับผม แม่น้ำเมยของเรา เล่นน้ำนะครับเนี่ย เล่นน้ำเล่นโคลน เดี๋ยวแกก็คงขึ้นไปตอนนี้กำลังได้หญ้าแก่ครับ นี่ครับต้นหญ้า เจอมองเห็นดวงอาทิตย์เลยอะ โอเคครับไปตอนที่แม่น้ำเมยขึ้นกันเลยครับผมไปกันเลย ก็โอเคครับผม นี่ก็ถึงตอนท้ายแล้วเก็บเชือกเรียบร้อยแล้วครับ ดูหัวแม่น้ำเมย เล่นทรายครับ นี่ครับ น้องพรรษากับแม่ดวงแก้วครับผม เราก็ต้องข้ามถนนไปฝั่งนู้นครับ วันนี้ก็ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามาอุดหนุนวันนี้ วันพรุ่งนี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ